เวลาต่อจากนี้ไป ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาฝึกใจไปด้วยกัน ฝึกใจอย่างสบายๆ ใจของเราต้องได้รับการฝึก กำลังกายมาจากการเคลื่อนไหวที่เราต้องฝึกเอ็กเซอร์ไซส์ เพื่อให้ร่างกายมีกำลัง มีเรี่ยวแรง ใจของเราก็ต้องรับการฝึกเหมือนกัน เพื่อใจของเรา เข้มแข็ง มีกำลังใจ การฝึกกำลังกายนั้นเนี่ย มาจากการเคลื่อนไหว แต่การฝึกกำลังใจนั้นมาจากการหยุดนิ่ง ให้เรามาฝึกใจด้วยการฝึกใจให้หยุดนิ่ง สำหรับท่านที่มีกายที่เคลื่อนไหวอยู่นะจ๊ะ ขับรถอยู่หรือทำกิจการการงานใด ก็ให้เราเอาใจของเราเอาความรู้สึกนึกคิดของเรา มาอยู่กับตัวเรา จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกรู้ว่าลมเข้ารู้ว่าลมออกก็ได้นิ่งๆข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในหยุดนิ่ง หรือมาอยู่กับคำภาวนาให้เสียงดังก้องออกมาจากกลางท้องของเราก็ได้ จะเป็นพุทโธหรือสัมมาอรหังหรือยุบหนอพองหนอก็ได้ โดยมีเสียงบริกรรมภาวนากำกับเพื่อให้ใจของเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเราให้เสียงดังก้องออกจากกลางตัวของเรา หรือจะเอาใจมาอยู่ในกลางท้องของเราก็ได้ และนึกนิมิตเป็น พระพุทธรูปปฏิมากร หรือหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้ หรือส้มสักลูกก็ได้ ไว้ในตัวของเราเพื่อให้ใจของเรามีที่ยึดที่เกาะและใจของเราง่ายที่จะ หยุดนิ่ง เพราะการฝึกใจก็คือการนำใจมาฝึกการหยุดนิ่ง สำหรับท่านที่ มีกายที่สงบ ก็ขอให้นั่งลงในท่าที่สบาย เพราะถ้ากายสงบก็จะง่ายไปสู่ใจที่สงบได้ง่ายกว่า ง่ายกว่ากายที่เคลื่อนไหว เพราะกายที่เคลื่อนไหวอาจจะไปเหยียบนั่นเหยียบนี่จนนั่นจนนี่ แต่กายที่นิ่งเราก็รู้สึกปลอดภัย นั่งในท่าคูบัลลังก์เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหลังตั้งตรงดำรงสติมั่น หรือจะนั่งในอิริยาบถที่สบายก็ได้บนเก้าอี้โซฟาหรือบนพื้นมีอาสนะรองอย่างสบายๆนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้สบาย แล้วก็นำใจของเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเราเอง ให้เราหลับตาเบาๆหลับตาพริ้มๆ แล้วก็ฝึกการหลับตาแค่ขนตาชนกัน รอลองทำความรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวว่าเราหลับตาเบาๆแล้วก็ขนตาชนกัน แล้วก็มีเสียงแล้วก็มานิดๆถ้าเราทำได้ ก็ให้เรายิ้มให้กับตัวเราเองว่าเอ๊ะเรามีสติเราทำได้ อย่างนี้ยอดเยี่ยม เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยาก ไม่ต้องไปออกเดินธุดงค์ข้ามป่าข้ามเขา เพียงแค่เรานั่งให้สบาย อยู่ในห้องอยู่ในบ้านของเรานี่แหละ แล้วก็หลับตาเบาๆแค่ขนตาชนกันปลิ้มๆ แล้วก็ทำใจให้โล่งว่างอย่างมีความสุข เราเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อตัวของเราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ยิ่งใหญ่กว่า พระราชามหากษัตริย์ ไปรบและชนะศึก ยึดบ้านยึดเมืองคนอื่นก็มากมาย เพียงแค่เราเอาใจของเรามาอยู่กับเนื้อตัวของเรา แล้วเขาก็พบกับความสงบสุข ที่เกิดขึ้นในใจของเรา สิ่งนี้ทำให้เรามีความสุขที่สุด แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าผ่านจมูก โพรงจมูกเข้าไปสู่ ลำคอ อกท้องของเรา แล้วก็ลมหายใจก็วกกลับออกจากปอดของเรา มาสู่อกโพรงจมูกแล้วออกไป ให้เราตามดูลมหายใจเข้าออกที่อยู่ภายในตัวของเรา หายใจเข้าหายใจออกเราก็รู้ว่าลมหายใจของเราวิ่งเข้าหรือวิ่งออก แล้วก็ อยู่กับลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องตามลมหายใจที่มันออกไปนอกตัวว่ามันจะไปไหน เอาแค่ใจของเราอยู่กับลมหายใจที่อยู่ภายในตัวเราก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามองกลับเข้ามาภายในตัว โดยการหลับตาและมอง เข้าไปภายในตัว เพราะภายในตัวของเรานั้นเนี่ย เป็น เส้นทางอริยมรรค อยู่ภายในตัวของเรา เป็นเอก เป็นเอกเป็นทางเอกสายเดียว ที่อยู่ภายในตัวของเรา ที่จะเคลื่อนไปสู่ไตรสรณคมเข้าไปสู่พระรัตนตรัยภายใน ก็อยู่ภายในตัวของเราทั้งสิ้น ไม่ได้อยู่นอกตัว ไม่ได้อยู่นอกโลก แต่อยู่ภายในตัวของเรานี่แหละ ให้เราเริ่มจากการสำรวจร่างกายของเราสแกนร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าปลายเท้าถึงศีรษะ ให้ผ่อนคลายให้สบาย หรือจะพิจารณาเกสานาขา เกสาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจโลมานาขาทันตาเกสาก็ได้ ผมขนเล็บฟันหนัง หนัง ขน เล็บ ฟัน ผมผมขนเล็บฟันหนังของเราทวนไปทวนมา ดูการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งล้วนแต่ย่อม ไปสู่ความเสื่อมทั้งสิ้น ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่ตัวเราแม้แต่ ผมขนเล็บฟันหนังของเราก็ตาม เพราะฉะนั้นให้เรารู้สึกแห่งการปล่อยวาง ก่อนที่เราจะตายให้เราพบกับความสุข พุทธพจน์ได้กล่าวไว้นัตถิสันติปรังสุขขังไม่มีสุขอื่นใดยิ่งไปกว่าความสุขจากใจที่สงบ ให้เรามาพบความสุขนี้สักครั้ง ในชีวิต โดยการมาฝึกใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ตัวของเรา ให้เราผ่อนคลายในศีรษะจนถึงปลายเท้า ทำความรู้สึกแห่งความโล่งว่าเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกโลกนี้มีแค่เพียงเราคนเดียวแล้วก็ปล่อยแล้วก็วาง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งไปชั่วขณะขณะที่เรากำลังนั่งสมาธินี่แหละ ทิ้งปล่อยวาง ทำใจให้โล่งว่างเบาสบาย แล้วก็ลองฝึกอยู่กับความนิ่งๆเฉยๆว่างๆแค่มีสติอยู่คู่กับความสบายก็แค่นี้พอ สบายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนอย่างมีสติก็แค่นั้นเอง เราลองฝึกในสิ่งที่ง่ายๆอย่างนี้ไป นะจ๊ะ ให้เราลองฝึกมีสติคู่ความสบายผ่อนคลาย กันไปสักสองนาที นิ่งเฉยเบาสบายผ่อนคลาย นิ่งนิ่งเฉยเฉย เบาสบายผ่อนคลาย นิ่งนิ่งเฉยเฉยเบาสบาย ผ่อนคลาย นิ่ง กันไปสักสองนาทีนะจ๊ะนิ่ง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เรายังคงประคองใจนิ่งไปอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเราจะเลิกนั่งสมาธิแล้วก็ตาม เราจะอาบน้ำทานข้าว นอน เราก็สามารถฝึกสมาธิสติเราได้ในทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดิน เหยียดแขนคู่แขนหลับตาลืมตา ทานข้าวอาบน้ำหรือนอน เพียงแค่เรามีสติอยู่กับฐานของกายหรือฐานของใจ ภายในตัวของเรา อยู่กับเนื้อกับตัวของเรา มีสติรู้อยู่ อย่างสบายสบาย เผลอสติก็ตามตึงนึกใหม่ ก็ทำไปแค่นี้ ไม่ต้องทำอะไรให้มากไปกว่านี้เลย ทำให้สิ่งที่มันสบายที่สุด และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิ ให้เราตามตึกนึกถึงบุญให้เราปลื้มปิติใจ ตลอดทั้งวันเราทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ ได้แชร์วิทยาทานได้แบ่งปันธรรมทาน แก่ผู้ที่ ใคร่รู้ใคร่ศึกษาในธรรม เพื่อนำไปปฏิบัติมากน้อยก็ตามกำลังบุญ บุญที่เราได้ดูแลบิดามารดาสงเคราะห์บุตรธิดาสามีภรรยา ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ให้อาหารสัตว์ หรือท่านใดบางท่านก็ได้ใส่บาตรตอนเช้าก็ให้ปลื้มปิติในบุญเหล่านั้น นึกถึงบุญที่เราสั่งสมมาในอดีต สัปดาห์เดือนปีที่ผ่านมา ให้ปลื้มปิติในบุญ และนึกน้อมว่าบุญที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาดีแล้วนี้ ขอให้บุญนี้เป็นบุญที่ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก ให้บุญนี้มากลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดสะอาดบริสุทธิ์ ให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติปัญญาสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นมีแก่ข้าพเจ้าได้โดยง่าย และแผ่ อุทิศบุญแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งสากลโลก ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ที่พระอาจารย์ ให้ความท้าเป็นภาษาบาลี เราตึกนึกและแผ่เมตตากันไปนะจ๊ะ สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต